มาครับทุกคนวันนี้น้องนานาแข่งวันแรกของ nonthaburi swimming cup สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ สิบสอง ครับ รายการแรกฟรีสไตล์ สองร้อย เมตรครับทุกคน รายการนี้ครับรับรองสถิติโดยสมาคมว่ายน้ำแห่งประเทศไทยครับทุกคนนี่มาแล้ว ดูท่าทางมุ่งมั่นมั่นใจมากเลยครับทุกคนดูสิครับออกตัวกันไปแล้วครับทุกคนนี่แมตช์ที่แล้วน้องว่ายสามนาทีกับสิบห้าวินาทีครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับแตะขอบสระที่เวลาเท่าไหร่ครับทุกคน รายการนี้น้องคุมแขนคุมสโตรกคุมสติโอ้โหทำได้ดีที่สุดทำได้ดีจริงๆครับทุกคนมามาลุ้นกันแตะขอบสระที่เวลาเท่าไหร่ครับ แตะแล้วครับ สองจุดห้าแปดจุดหนึ่งหนึ่ง วินาทีโอ้โหเวลาลดสิบเจ็ดวิครับทุกคน ว่ายเสร็จแล้วก็เอาเวลาไปฝากโค้ชนิดนึงสิ มาต่อกันท่าที่สองเลยครับทุกคนผีเสื้อห้าสิบเมตรครับท่าที่ชอบระยะที่ใช่นี่มั่นใจจริงๆครับกับท่านี้ฮะทุกคนดู กระโดดออกตัวมาแล้วครับทุกคนขึ้นมาเบิ้ลไม่เบิ้ลเบิ้ลออกมาแล้วดูครับว่าแตะเวลาเท่าไหร่ รายการที่แล้วว่ายไว้สี่สิบห้าวินาทีครับทุกคน ดูจังหวะนี้ครับทุกคนน้องกำลังบี้ที่หนึ่งอยู่โอ้โหทันไม่ทันครับทุกคนทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันโอ้โห แตะขอบสระที่สี่สิบวินาทีเข้าที่สองเวลาลดไปห้าวิฮะโอ้โห ไม่ธรรมดานะ ต่อมาที่ท่าที่สามครับทุกคนก่อนลงสระพี่พัตเตอร์มาเป่ามนให้ก่อน <laughs> ฟรีสไตล์หนึ่งร้อยเมตรครับทุกคนนี่ ดูท่าครับทะมัดทะแมงมั่นใจมากครับก่อนลงสระมาขึ้นแท่นแล้ว ไปออกตัวแล้วครับทุกคน รายการที่แล้วน้องว่ายที่หนึ่งนาทีสามสิบวินาที มาดูครับว่าลดอีกหรือเปล่าครับ กลับตัวถีบขอบสระออกมา streamline โอ้โหสวยงามมากครับทุกคน ไล่กันมาบี้กันมาที่หนึ่งกับที่สองครับทุกคนดูโอ้โห
ไม่ไหวแล้วหายใจไม่ไหวแล้ว
มาแล้วมาแล้วแต่แขนเริ่มหมด แรงเริ่มหมด <laughs> โอเคแตะที่หนึ่งนาทียี่สิบสามลดอีกเจ็ดวิครับท่านี้ คลิปต่อไปมาต่อให้ครับวันที่สองน้องมีเหรียญด้วยครับทุกคนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องหน่อยนะครับทุกคน